นมโมต,ตัสสะพาคาวะโตขออนอบน,อบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นอะระหตโตซึ่งเป็นผู้กลายจากกิเลสสามมาสัมพุตัสสะ ราชสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองนมโมตัสาปักกะวาะตขอขออบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นอะระหะโตซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลสสมมาสัมควรธตสสา ตราจะรู้อบกได้โดยพระองค์เองนโมตัสาพระกวะโตขอ,อนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นอราหาโตซึ่งเป็นผู้กายจากพิเลสสัมมาสัมบุตธัสา จะรู้ชอบได้โดยพระองค์เองพุทธังสารนาังคาชามิข้าพระเจ้าขอถือเอาพระพุทธเจ้าว่าเป็นที่พึ่งที่ระลึกธรรมงสารนาังกาชามิ ข้าพระเจ้าขอถือเอาพระธรรมว่าเป็นที่พึ่ง,พรรงที่ระลึกสร้างกัางสารนังคาจัามีข้าพระเจ้าขอถือเอาพระสงฆ์ว่าเป็นทีพรร่พึ่งที่ระลึกทุติยามปิพุทธทางสารนังคาจัามี แม่วาราที่สองข้าพระเจ้าขอถือเอาพระพุทธเจ้าว่าเป็นที่พึ่งที่ระลึกทูตียามปิธัมังสรงารนางคาจาามิแม้วาราที่สองข้าพระเจ้าขอถือเอาพระธรรมว่าเป็นที่พึ่งที่ระลึก สุติยมิสังฆาสารนังกาชามิแม่วาราที่สองข้าพระเจ้า,าขอถือเอาพระสงฆ์ว่าเป็นที่พึ่งที่ระรึกตาติยมพิพุทธังสาระนังกาชามิ แม่วาราที่สามข้าพระเจ้าขอถือเอาพระพุทธเจ้าว่าเป็นที่พึ่งที่ระลึกปาติยังปิธรรมงสรณนางกาจามิแม้วาราที่สามข้าพระเจ้าขอถือเอาพระธรรมว่าเป็นที่พึ่งที่ระลึก ตาทียังปิสังกัางสรนังกาเจ้ามิแม้วาราติสามก้าพระเจ้าขอถือเอาพระสงฆ์ว่าเป็นที่พึ่งที่ระลึอิติปิสโสภควาพราะเหตุอย่างนี้อย่างนี้พระผู้มีพระภาเจ้านั้นอาระหัง เป็นผู้ไลจากกิเลสสามมาสามปูทโนทเป็นผู้ตาราสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองวิชาจารณะสัมปันนเป็นผู้ถึงพร้อมด้วยวิชาและจารณะสุขะตเป็นผู้ไปแล้วด้วยดีโลกวิทู เป็นผู้รู้โลกอย่างแจ่มแจ,จ,จ้งอนุตตรปุริสธรรมมาสารธิเป็นผู้สามารถฝึกบุรุษที่สมควรฝึกได้อย่งไม่มีใครยิ่งกว่าสาธาเทวะมนุษย์สานังเป็นครูผู้สอนของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายพุโทโธ เป็นผู้โรูผู้ตื่นผู้เบิกบานด้วยธรรมพระสวทัทิเป็นผู้มีความจำเริญจำแนกตามสังสอนศาสตร์ดังนี้สวากาโตภตพระกวตาทธรมน์จาดังเป็นสิ่งที่พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสไว้ดีแล้วสารทีิโก เป็นสิ่งที่ผู้ศึกษาและปฏิบัติพึงเห็นได้ด้วยตนเองอากยกิกนเป็นสิ่งที่ปฏิบัติได้และให้ผลได้ไม่ยังกัดกันเอหิปาสิโกเป็นสิ่งที่ควรกล่าวกับผู้อื่นว่าท่านจงมาดูเถิดโอปาัายอโก เป็นสิ่งที่ควรน้อง้ามาใส่ตัวแต่จ,จะตังเวทิตักโบวินยูยิติเป็นสิ่งที่ผู้รู้ก็รู้ได้เฉพาะตนดังนี้สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสงสาวโของพระผู้มีพระภาคเจ้ามูไดปฏิบัติดีแล้ว โอวจุปติปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสงสาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใดปฏิบัติตรงแล้วยายาปติปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สงสาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้ามูได้ปฏิบัติเพื่อรู้ามเป็นเครื่องออกจากทุกแลว้วสาราบมีปฏิปันโนปะกวะโตส,สาวกะปสังโฆสดงสาวโของพระผู้มีพระภาคเจ้ามูได้ปฏิบัติสมควรแล,ลว้วยาติทัง ได้แก่บุคคลเหล่านี้คือจตาริปุริสายุกานิอาตบุริสัพุกะาผู้แห่งบุรุษสี่คู่นัเปลี่ยนตัวบุรุษได้แปดบุรุษเอสภะวโตสาวกสังโฆนั่งแลทรงสาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าอาหุนยโย เป็นสองควรแก่สการะที่เขานำมาบูชาปาหุนยโยเป็นสองควรแก่สการะที่เขาจัดไว้ต้อนรับเถกินเนยโยเป็นผู้ควรรับข้าพินาคันอันจดีกรณนิยโยเป็นผู้ที่บุกคณ์ทัวไปควรทำอันจรดี อนุจารังปุญญาเขตังโลกัสสาติเป็นเนื้อนาบุญของโลกไม่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่าดังนี้เตะยมังกรานิขอใจมงคลตั้งหลายจงม,มีแก่ท่านด้วยเดชแห่งพระพุทธใจมงคลนั้น โุกาหาติติปพุจเคนาสุธาสหาทางธรมมังวิสุทิจุติมีทิปตาพิธานังยานากเทนวิทินาจิตวามุนินโทรพระจอมุนีได้ชนะพรหมผู้มีนามว่าเท้าประกาผู้มีฤทธิ์มีอันสำคัญนตนว่าเป็นผู้รุ่งเรืองด้วยกุณนันบริสุทธิ มีมืออันท่าผู้ชงเธอทิฏฐิที่ตนเธอผิดถึงรัดไว้แน่นแฟนแล้วด้วยวิธีวางยาอันพิเศษคือเทศนายานตันเตจะสาภาตุเตชยมังสรานีขอชายมงคลทั้งหลายจงม,มีแก่ท่านด้วยเดชแห่งระพุทธชัยมงคลนั้น เอตาปิปุตตะชัยมังคลาอาคคาธาโยวาจโนตินาติเนสารเตมตันติอิตวานะเมฆาวิวิธานิจุปาตวานิโมขังสุขังอติกรมยันารวสะปัญยุนาชนใดมีปัญญาไม่เกียจกันสวดก็ดีระลือก็ดี ซึ่งพระพุทชัยมงคลแตกคาถา,าแม่เหล่านี้ทุกๆวันนอรจนนั้นพึงลาเสียได้ซึ่งอุปาสวะอันตรายทั้งหลายมีประการต่างๆเป็นนานเนกถึงวิโมกขสิวาลายอันเป็นบรมสุกแลมหาการุณิกนาโท ผู้เป็นที่พึ่งของสัตว์ประกอบแล้วด้วยมหาการุณาอิตายาสพ,พป,ปานินำพุลเลตาวาปารมีสัพ,พายัางบารมีทั้งหลายทั้งปวงให้เต็มเพื่อประโยชน์แก่สัพ,พสัตว์ทั้งหลายตัดตัวสัมพอทิมุตมัง ถึงแล้วซึ่งความตรัสจจรู้อานุดมเอเตนจจะสัาสจวัเจนะด้วยคำศาสตร์นี้โอตุเตชยมังทลังขอใชยมงคลจงมีแก่ท่าน

พระพุทธเจ้าทรงพระชนมานาคนโพพลกึงความเป็นผู้ชนะแล้วทรงบันเทิงอยู่ในอภิเษแห่งพระพุทธเจ้าทั้งหลายทั้งปวงให้จเจริญความยินดีแก่พวกสักยราชว่าพระองค์ชนะมานาปาราชิตบาลัง่านเป็นชัยมงคลเนื้อใบบัว คือปัจพีเป็นประธานชั้นใดขอท่านจงเป็นผู้ชนะชัน,นั้นสุนากาตังสุมังตะตังสุปาปาตังสุหุตตังสุขโนนสุมหุตก็จะสุยิตังพระมจ,จาริสุปาทธานทีนังสาทังลายประพฤติชอบในเวลาใดเวลานั้นชื่อว่าเิกตี มงคลดีสว่างดีรุ่งดีแลงขนาดีครูดีบูชาแล้วดีนายพรหมมจารีบุคคลทั้งหลายกายกรรมบางกายกรมยกรมเป็นตทักสิ้นส่วนเบื้องขวาวาจากรรมบางปาักกินังวาจีกรรมเป็นตทักสิ้นส่วนเบื้องขวา ปัตากินาโนกรรมังมโนกรรมเป็นปัตตกสินส่วนเบื้องขวาปานิทิเตปทากินาความปรารถนาของท่านเป็นปัตตกสินส่วนเบื้องขวาปทากินานิกาตวานาศาสทั้งหลายทำกรรมมันเป็นปัตตกสินส่วนเบื้องขวาลาปานตาเตปัตตากิเอ ย่อมได้ประโยชน์ทังายอันเป็นประตักสินส่วนเบื้องขวา